เรามา recap กันไหม ถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา ไปถ่ายซีรีส์ตั้งแต่ตอนไหนปิดเงียบ หนูเก่งไหมล่ะ หนูปิดเงียบแต่คนอื่นไม่ปิดเลย หนูชื่อจอร์จี้ จอร์จี้ไม่ใช่จอร์จี้ จอร์จี้ จอยจี้ spoil ซีรีส์ได้ไหม คือจะ spoil ว่าทุกคนอะอย่าเข้าใจผิด ทุกคนอะอย่าเพิ่งคิดไปนะ ว่ามันจะเป็นคนนั้นคู่กับคนนี้ คนนี้คู่กับคนนั้นแค่นี้แหละทุกคนเข้าใจว่าหนูคู่กับคนนี้ จริงๆหนูอาจจะคู่กับคนนั้นก็ได้ แต่ว่าพูดเลยว่าจอร์จี้เป็นตัวละครที่น่าสงสารมาก จริง คือรู้สึกว่าจอร์จี้น่าสงสารที่สุดในเรื่องเลย จริงๆนะ น่าสงสารอะจอร์จี้โสดไหม ต้นเรื่องโสด ท้ายเรื่องไม่แน่ใจ เอ๊ะหรือไม่โสดวะต้นเรื่อง ไม่รู้ พอแล้ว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 ได้เรียนการแสดงเพิ่มด้วยเปล่า เรียน official ให้เรียน เราดูคลิปพี่ปีนผาอีก จริงเหรอ คือหนูทักไปขอเปิด acc TikTok ปีนผาแต่ว่าเขาไม่ให้หนูเปิดอะเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละแต่หนูไม่อยากเปิดเป็น IG เหมือนที่เมมเปิดแบบเป็น acc spam อะหนูอยากเปิด TikTok แต่เขาไม่ให้หนูเปิดอะทุกคน อยากเปิดอะแบบลงเฉพาะปีนผาอย่างเดียวอะพรุ่งนี้น่าจะไปปีนอีกแล้วโกคาจะไปเล่นอีกตอนไหนไม่เล่นแล้วโกคาแพงโกคาแพงเกินกีฬาคนรวยก็คือรู้ไหมว่าหนูปีนผาใช่ปะก็คือแบบกีฬาปีนผาเป็นกีฬาที่แบบรู้สึกว่าคนเขามีการแบบ engage กันเยอะอะเขาเรียกว่าอะไรวะแบบคุยกันเยอะอะเออแบบหมายถึงว่าเป็นกีฬาที่แบบสามารถมีเพื่อนใหม่ได้ง่ายๆใช่ปะสำหรับหนูนะแล้วทุกคนรู้ไหมว่าหนูอะโกหกไปประมาณ10ล้านร้อยล้านคนแล้วว่าหนูไม่ได้ชื่อโมเน่อะหนูแบบพูดชื่อมั่วๆขึ้นมาเว้ยเพราะว่าเพื่อจะได้เป็นสีสันของชีวิตอะคือก็ไม่ได้แบบตั้งใจจะโกหกนะแต่รู้สึกว่าแบบอยากชื่ออื่นเพราะว่าเราเพิ่งเคยเจอครั้งแรกไงแบบว่าเราอาจจะไม่เจอกันอีกแล้วรู้จักเป็นชื่ออื่นแล้วกัน คือหนูจะมีนามที่หนูใช้บ่อยมาก แบบไม่ว่าหนูจะไปไหน เวลาจองร้านอาหารใช่ปะหรือว่าแบบเวลาแบบสั่งเครื่องดื่มอะไรเงี้ยหนูจะชอบใช้ชื่อนี้มากหนูไม่บอกทุกคนหรอก แต่มันเป็นชื่อที่แบบโหลๆอะทุกคนเดาไปก็ไม่ถูกหรอกแล้วแบบมันมีรอบนึงใช่ปะที่แบบเจอคนนี้ใช่ไหมแล้วแบบหนูบอกเขาไปว่าหนูชื่อนี่นี่นี่แล้วพอวันต่อมาไปปีนอีกใช่ปะแล้วหนูไม่เห็นเขาแล้วเขาก็เรียกชื่อนี่นี่นี่ของหนูอะแล้วหนูไม่หันเว้ยเพราะว่าหนูจำชื่อนี่นี่ของหนูไม่ได้ หนูอยากทำผมสีน้ำสีรุ้งทุกคนหนูเคยพบตัวเองแล้วเว้ยว่าหนูเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าสีจัดจ้านมากแบบหนูชอบนะ แต่หนูแค่รู้สึกว่ามันไม่ตรงกับนิสัยหนูอะคือหนูไม่ใช่เป็นคนนิสัยแบบ แบบอะไรเงี้ยคือถึงแม้หน้ากล้องหนูจะเป็นบ้างแต่จริงๆชีวิตจริงหนูไม่ได้เป็นหนูไม่ได้เป็นหนัก แล้วคือแบบถ้าจะให้ใส่สีเจ๊ๆอะไรเงี้ยน้องรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับตัวเองอะแต่จริง ๆ ก็แบบคือเราไม่ควรเอาเสื้อผ้ามาตัดสินอะแต่ว่าหนูก็พยายามจะเลิกอยู่ หนูก็คิดแล้วว่าปีนี้จะแบบลองอะไรใหม่ๆแบบหนูว่าหนูจะไปลองทำเล็บสีแบบให้มันสดใสสดใสอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องสนใจว่าจะมีใครมายุ่งอะไรกับเรากับเล็บเราแบบมานั่งตัดสินนิสัยจากเล็บอะไรเงี้ยไม่ใช่สีสันแบบครูเอนะ ของหนูมันจะเป็นอีก Pantone นึงเคยเห็นวงกีกิไหมลูกบายใช่น้องบายมาถามอยู่ว่าย้อมผมทองดีไหมหนูแบบบอกน้องด้วยว่าอยากเห็นน้องทำไฮไลท์สีชมพู ให้มันเฟี้ยวๆแต่ว่าบายชอบเล่นกับหนูอะแล้วหนูก็ดีใจอะหนูดีใจที่มีคนชอบเล่นกับหนู เพราะว่า หนูอ่ะอยากเล่นกับทุกคนเลยนะ แต่หนูกลัวกลัวสะเข้าใจปะไม่รู้เขาอยากเล่นกับเราไหมอ่ะแต่ว่าน้องบายเป็นคนที่เข้ามาเล่นกับหนูหนูก็รู้สึกดีใจมาก อายุหนูยังอันนี้ไม่ได้เลยอ่ะหนูยังเลือกตั้งไม่ได้เลย ทุกคนอย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะ วัน Japan Expo เลือกตั้งเสร็จก็มาดู MV Celebration ยังไม่ถ่าย MV ค่ะ คือถ้าถ่าย MV ต้องไปสักต้องไปตัดผม คือยังไม่ได้ตัดผมเลย เล็บก็ยังไม่ทาทุกคน เอาอะไรมาถ่าย MV ก่อนท่าเต้น ยังเต้นไม่เป็นเลย Celebration อะปีนี้อยากทำ fan meet อีกไหม คือก็อยากนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่รู้จะทำเกี่ยวกับอะไรอะตอนเราอะอยากทำแบบเปิด fan meet แล้วพูดเรื่องอะไรเรื่องเดียวอะไม่ต้องเกี่ยวกับตัวเองอะแต่ว่าโอ้โห ก็จะไม่มีใครมาดูอะดิ ทุกคนก็จะเบื่อดิ พูดถึงสิ่งที่หนูชอบเนี่ยกลัวทุกคนเบื่อ ไม่ได้อยากทำเป็น fan meet อยากทำเป็นอะไรสักอย่างงานอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็น session อะไรสักอย่างที่ไม่ได้แบบ label ว่าเป็น fan meet อะไรเงี้ย ไม่พูดไปเรื่อยนะ อันนี้ไม่รู้มีจริงไหมอยากเห็นโชว์สเต็ปโหดๆสเต็ปอะไรสเต็ปเต้นเหรอ อยากเต้นโหดๆอะทุกคนรู้ป่าวว่าถ้าหนูแก๊สใช่ป่ะ สมมติหนูเลือกแก๊สเข้ามาขึ้นมาแทนที่จะต่อสัญญา สิ่งที่หนูจะเสียดายมากคือหนูไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เว้ย เพราะว่าหนูอะชอบการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่มาก หนูชอบแบบเต้นเยอะๆ เต้นติดต่อกันหลายๆเพลงอะแล้วแบบโหจะเสียดายมากแบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆของวงอะไม่ใช่แค่ของรุ่นอะเสียดายมาก แต่ว่าดีใจมากที่แบบ เออเราน่าจะได้มีโอกาสแบบมีคอนเสิร์ตอะไรอีกค่ะอยากเต้นแบบอะไรใหม่ๆอะเข้าใจไหมไม่มีแฟนคลับเขินหนูบ้างเหรอ คือรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแฟนคลับคนไหนเขินหนูเลยทุกคนจะเป็น feel แบบ คือไม่มาแบบโอ๊ยแบบว่าเป็นมาหมีอะไรเงี้ย ก็เป็นแบบเพื่อนไปเลยอะเออ แต่ว่ามันก็คือไม่เคยมีใครมาแบบว่าเขินๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ น้อยอะน้อยมากแบบ2%คือเขินหล่อๆเนี่ย ส่วนมากเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กๆ นิดเดียว มีนิดเดียว นิดเดียวมากๆ เขินแบบสวยๆนี่แทบไม่มีเลย คือไม่ได้จะเรียกร้องให้เขิน คือแค่พูดเฉยๆเป็นการ stereotype แฟนคลับตัวเองถ้าไปเรียนมหาลัยจะบอกเพื่อนเป็น BNK ป่ะ คือหนูไม่เคยบอกใครเลยนะ หมายถึงว่าโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นไหนอะไรไม่เคยบอกใครเลยว่าเป็นไม่เคยแบบ เออไม่เคยอะคือมันต้องแบบมีอะไรให้เขาต้อนเราจนจนมุมอะจนเราถึงบอกอะก็ไม่บอกเหมือนเดิมก็จนกว่าจะมีคนต้อนให้จนมุม แล้วพอคนหนึ่งรู้มันก็หลายคนก็รู้อยู่แล้วอะไม่รู้จะบอกไงอะเข้าใจปะคือมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังนะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบเขาจะต้องรู้ในการรู้จักกันครั้งแรกอะไรอย่างงี้ไหมไม่รู้ดิไม่ใช่ต้อนจนจนมุมก็เป็น feel แบบขอ IG หน่อยอะไร ไม่ใช่ขอ IG หน่อยก็ไม่เชิงเพราะ เออ ก็เป็น feel แบบยังไงอะแบบไม่รู้ว่ามันก็จะมีคำถามที่แบบเออ ไม่บอกไม่ได้มันต้องพูดอันนี้ก่อนถึงจะพูดอันนั้นได้เข้าใจปะมีแบบเขารู้จักอยู่แล้วมั้งไหมมีนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยแบบได้เป็นเพื่อนกับคนแบบนั้นแบบคนที่รู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะคิดไงอะแบบได้แบบว่าเขารู้จักหนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบว่าไม่อยากให้เขามองเปลี่ยนไปอะก็ <laughs> เป็นเพื่อนกับคนที่ไม่รู้จักดีกว่า <laughs> หนูมีที่คาดผมเพนกวินด้วยทุกคนเดี๋ยวหนูไปหยิบมาเพิ่มมาให้ น่ารักไหมทุกคน น่ารักไหมใส่ชุดสีดำด้วยเป็นเพนกวินไปแล้ว อยากใส่เปโลโชว์อะตอนไฮทัชน่ารักไหมใส่แบบนี้ปะวะอายลืมไปว่ามี member อาย member อะเขิน member อะพี่เอิญแซวแน่เลย พี่เอิญน่าจะแซวเฮ้ยโหเพนกวินอะไรอะอย่างเงี้ย <laughs> รู้เลยพี่เอิญจะพูดอะไรเห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าจะมีเมมมาแซว ไม่เอาถอดแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆอันนี้หนูสั่งตามแพลวเพราะว่าแพลวสั่งมา แต่ทุกคนเคยเห็นหนูกินใช่ปะจำได้ปะปาคุกกี้มาสิปาคุกกี้ที่แปลว่าคุกกี้จริงๆปาบานอฟฟี่มาปาคุกกี้มาซะขอคุกกี้รสบานอฟฟี่ไม่เอาคุกกี้มาซิลีเพราะว่าอันนั้นใครๆก็ได้กิน <laughs> ซีรีส์แนวตั้ง <laughs> ซีรีส์แนวตั้งเริ่ม on แล้ว ยังไม่เริ่ม อันนี้แนวนอนนะ อันนี้ซีรีส์แนวนอนนะแพล TikTok หายแดงหรือยัง ทุกคนรู้ป่าวว่าถ้า TikTok แพลหายแดงแล้วแพลจะลงอะไร ทุกคนไม่รู้หรอกเพราะทุกคนไม่ใช่หนูไง ใช่ ทุกคนมีวิธีทำให้ TikTok หายแดงไหม ถ้าทุกคนมีทุกคนไปช่วยแพลนะ เพราะว่าแพลจะลงอะไรที่น่าสนใจมากเลยอะแพลเคยเจอฟงยังยังไม่เคยแทบไม่มีใครเคยเจอฟงเลย แต่หนูเคยเจอลักกี้ยูกิแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าหนูกับพี่วีอะเหมือนกันมากแบบเหมือนแม้กระทั่งแบบว่าลักษณะนิสัยตอนปีนผาแบบคือหนูกับพี่วีอะเป็นประเภทแบบไม่กล้า พอจะฮึบสุดท้ายแล้วไม่กล้าเว้ยเพราะว่ากลัวตาย หนูกับพี่วีเป็นอย่างนี้แบบเป็นอย่างนี้กันแบบบ่อยมาก แล้วก็เราจะมีไอตัวเราจะมี route ที่แบบเล่นไม่จบอะเพราะว่าเรากลัว เราก็แบบอยู่ move เดียวกันอะเราก็เหลือแค่ move สุดท้ายให้แตะ top อะคือเหมือนนี้เหมือนกันมากหนูกับพี่วี แล้วก็อีกอย่างที่เหมือนกันก็คือหนูกับพี่วีอะกลัวตอนลงมากมากหนูไปปีนกับแพนเค้กคือหนูเป็นคนบอกให้มันมาเองมันติดใจแล้วทุกคนมันซื้อพาร์ทไปแล้วใช่คือหนูกับพี่วีอะขี้โวยวายมากแบบพอก่อนจะอะไรน่ากลัวน่ากลัวใช่ปะก็จะอ้าแล้วก็ทำแต่ว่าก็ขอไวๆก่อน ต้องพาแพลไปปีนแพลบอกว่าอยากปีน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.